สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันที่ 18 ตุลาคม 2568 ค่ะ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน พุทธศักราช 2568 ณ วัดโสมนัสวิหาร และวัดอรุณราชวราราม วันนี้เวลา 17:22 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์พร้อมด้วย สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมาร ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน พุทธศักราช 2568 ณ วัดโสมนัสวิหารซึ่งเป็นพระอารามหลวง 1 ใน 18 พระอาราม ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินด้วยพระองค์เอง หรือทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระบรมวงศานุวงศ์ราชสกุล องคมนตรี หรือผู้ที่มีพระราชดำริเห็นสมควรทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน หรือเชิญผ้าพระกฐินไปถวายเรียกว่ากฐินหลวง วัดสมนัสวิหารเป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดราชวรวิหารสร้างขึ้นเมื่อปี 2396 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชเพื่อเฉลิมพระเกียรติและอุทิศพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าโสมนัสวัฒนาวดีพระบรมราชเทวีพระราชทานนามว่าวัดโสมนัสวิหาร ภายในพระอารามเช่นพระอุโบสถประดิษฐานพระสัมพุทธสิริเป็นพระประธานพระอุโบสถ พระวิหารประดิษฐานพระสัมพุทธโสมนัสวัฒนาวดีนาถบพิตรเป็นพระประธานพระวิหาร พระเจดีย์ใหญ่หรือพระมหาเจดีย์อยู่กลางลานด้านหลังพระวิหารรูปแบบทรงลังกาเป็นสถานที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุพระเจดีย์องค์เล็กหรือพระเจดีย์มอญทรงลอมฟางมีลักษณะคล้ายสถูปปรินิพพานประเทศอินเดีย โอกาสนี้พระธรรมวชิระเมธาจารย์เจ้าอาวาสวัดถวายพระสัมพุทธโสมนัสสิริภัททอภิปูชนียะแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารปัจจุบันวัดโสมนัสวิหารมีพระสงฆ์และสามเณรจำพรรษา 59 รูป เวลา 18:10 น.เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารไปยังพระอุโบสถวัดอรุณราชวราราม โอกาสนี้ทรงรับผ้าไตรจากเจ้าพนักงานสุภรัตน์ทรงวางผ้าไตรเหนือพานแว่นฟ้าซึ่งตั้งอยู่หน้าอาสน์สงฆ์ใกล้เจ้าอาวาส ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธธรรมมิสรราชโลกธาตุดีลกพระประธานพระอุโบสถและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรังคารรัชกาลที่2และทรงประกอบพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินเป็นวัดที่2วัดอรุณราชวรารามหรือวัดแจ้งเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรมหาวิหารและเป็นวัดประจำรัชกาลที่2สร้างขึ้นในสมัยอยุธยาเดิมชื่อวัดบางมะกอกหรือวัดมะกอกตามตำนานเชื่อว่าเมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงกอบกู้กรุงศรีอยุธยาสำเร็จในปี 2310 มีพระราชดำริที่จะทรงย้ายราชธานีมาตั้งณกรุงธนบุรีจึงทรงกรีธาทัพเสด็จพระราชดำเนินทางชลมารคถึงหน้าวัดแห่งนี้ในเวลาอรุณรุ่งแจ้งซึ่งเป็นอุดมมหามงคลฤกษ์จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เทียบเรือพระที่นั่งที่ท่าน้ำแล้วเสด็จขึ้นไปทรงสักการะบูชาพระมหาธาตุขณะนั้นซึ่งสูงประมาณ8 วาประดิษฐานอยู่ริมฝั่งแม่น้ำหน้าวัดและประทับแรมที่ศาลาการประเรียนใกล้ร่มโพ ต่อมาจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บูรณปฏิสังขรณ์และพระราชทานนามใหม่ว่าวัดแจ้ง ต่อมาพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยทรงบูรณปฏิสังขรณ์แล้วพระราชทานนามว่าวัดอรุณราชธาราม ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชได้อัญเชิญพระบรมอัฐิของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยมาบรรจุไว้ที่พระพุทธอาสน์ของพระประธานในพระอุโบสถและพระราชทานนามว่าวัดอรุณราชวรารามปัจจุบันมีพระพรหมวัชระเมธีสมเกียรติโกวิโทเป็นเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์สามเณรจำพรรษา120 รูป ในการนี้เจ้าอาวาสวัดถวายพระพุทธธรรมมิสรราชโลกธาตุดิลกจำลองเนื้อเงินแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพระพุทธธรรมมิสรราชโลกธาตุดิลกจำลองเนื้อทองเหลืองปิดทองแด่สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร และเสด็จออกชานหน้าพระอุโบสถทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยบูชาพระพุทธนฤมิตซึ่งเป็นพระพุทธรูปฉลองพระองค์รัชกาลที่2พร้อมกับทรงวางพุ่มดอกไม้และทรงจุดเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 12:04 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาประธานคณะกรรมการรางวัลนานาชาติมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์นำคณะกรรมการรางวัลนานาชาติและคู่สมรสเฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเดินทางมาประชุมคณะกรรมการรางวัลนานาชาติมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อพิจารณาผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี 2568 ในโอกาสนี้พระราชทานเลี้ยงอาหารกลางวันด้วย เวลา 15:27 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณ วัดราชาธิวาสวิหารเป็นวัดแรกโอกาสนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระสัมพุทธพันนีจำลองพระประธานพระอุโบสถ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระราชสรีรางคารสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วัดราชาธิวาสวิหารเป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดราชวรวิหารสังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุติกนิกายเดิมชื่อวัดสมรายในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นได้รับการบูรณปฏิสังขรณ์โดยสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถและทรงสถาปนาขึ้นเป็นพระอารามสำคัญและได้รับพระราชทานพระบรมราชูปถัมภ์จากพระมหากษัตริย์ในพระบรมราชจักรีวงศ์ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชได้พระราชทานนามใหม่ว่าวัดราชาธิวาสมีความหมายว่าวัดอันเป็นที่ประทับของพระราชาที่เคยเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์หลายพระองค์ ต่อมาพระอุโบสถมีสภาพทรุดโทรมมาก พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ทรงออกแบบสร้างใหม่ โดยให้รักษาผนังเดิมด้านหลังไว้ ซึ่งฝาผนังภายในพระอุโบสถมีจิตรกรรมภาพเขียนที่เรียกว่าสีปูนเปียก เรื่องพระเวสสันดรชาดก นอกจากนี้ยังมีศาลาการประเรียนที่สร้างด้วยไม้สักทั้งหลังที่สร้างเลียนแบบศาลาการประเรียนวัดสุวรรณารามจังหวัดเพชรบุรี โอกาสนี้เสด็จเข้าหลังพระอุโบสถทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระสัมพุทธวัฒโนภาสและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระราชสรีรางคารสมเด็จพระศรีสวรินทราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยยิกาเจ้าปัจจุบันวัดราชาธิวาสวิหารมีพระพรหมวชิระมงคลเป็นเจ้าอาวาสมีพระภิกษุและสามเณรจำพรรษา 48 รูป จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์พระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรมหาวิหารเป็นวัดที่สองเดิมเรียกว่าวัดสลักเป็นวัดโบราณที่มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ซึ่งสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถทรงบูรณปฏิสังขรณ์ด้วยเป็นวัดตั้งอยู่ระหว่างพระบรมมหาราชวังและพระราชวังบวรสถานมงคลและมีการเปลี่ยนชื่อหลายครั้งต่อมาพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ใช้เป็นสถานที่สังคายนาพระไตรปิฎกและพระราชทานนามใหม่ว่าวัดพระศรีรัตนมหาธาตุราชวรมหาวิหาร ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตในการบูรณปฏิสังขรณ์พร้อมกับพระราชทานนามว่าวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ วัดแห่งนี้เป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์แห่งแรกคือมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยตลอดจนเคยเป็นสถานที่พระราชทานเพลิงพระบุพโพเจ้านายและพระราชทานเพลิงพระศพพระบรมวงศ์ชั้นสูงปัจจุบันมีพระพรหมวชิราธิบดีเป็นเจ้าอาวาสมีพระภิกษุและสามเณรจำพรรษา 166 รูป สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพระราชทานพระวโรกาสให้เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยเฝ้าในโอกาสเข้ารับหน้าที่ วันนี้เวลา 14:55 นาทีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จออกณชั้น 11 อาคารอัครราชกุมารีโรงพยาบาลจุฬาภรณ์พระราชทานพระวโรกาสให้ นายจางเจี้ยนเว่ยเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยเฝ้าในโอกาสเข้ารับหน้าที่เป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย ประเทศไทยและประเทศจีนมีสายสัมพันธ์อันใกล้ชิดตั้งแต่ระดับประชาชนจนถึงระดับพระราชวงศ์อันยังประโยชน์ซึ่งกันและกันมาอย่างยาวนานซึ่งพระกรณียกิจของสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีมีส่วนสำคัญในการกระชับไมตรีจิตมิตรภาพของทั้งสองประเทศให้เพิ่มพูนอย่างต่อเนื่องตลอดช่วงทศวรรษที่ผ่านมาทรงใช้การจัดงานแสดงดนตรีและวัฒนธรรมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินเป็นตัวเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นโดยทรงมุ่งมั่นฝึกฝนกู่เจิ้งซึ่งเป็นเครื่องดนตรีจีนเพื่อร่วมแสดงกับศิลปินชาวจีนณสาธารณรัฐประชาชนจีนจนได้รับการยอมรับและชื่นชมในพระอัจฉริยภาพอย่างกว้างขวาง นอกจากนี้โปรดให้สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ร่วมมือกับองค์กรและสถาบันการศึกษาชั้นนำของจีนในการแลกเปลี่ยนทางบุคลากรและการพัฒนาด้านวิทยาศาสตร์วิจัยเทคโนโลยีและการแพทย์ให้ก้าวหน้ามั่นคงเป็นประโยชน์กับประชาชนทั้งสองฝ่ายจนถึงปัจจุบัน ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงปิดค่ายพัฒนาสมาชิก To Be Number One สู่ความเป็นหนึ่งรุ่นที่ 33 และพระราชทานเกียรติบัตรแก่สมาชิกค่าย วันนี้เวลา 19:44 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังเดอะพายรีสอร์ทจังหวัดปทุมธานีทรงปิดค่ายพัฒนาสมาชิก To Be Number One สู่ความเป็นหนึ่งหรือ To Be Number One Camp รุ่นที่ 33 ซึ่งเป็นกิจกรรมภายใต้โครงการ To Be Number One ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีจัดต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 2551 ปีละ 2 ครั้งในช่วงปิดภาคการศึกษา ในการนี้พระราชทานเกียรติบัตรแก่สมาชิก To Be Number One Camp รุ่นที่ 33 ที่จัดสรรโควต้าให้สมาชิก To Be Number One อายุระหว่าง 14-21 ปีทั่วประเทศ เข้าร่วมระหว่างวันที่ 12 ถึง 17 ตุลาคม 2568 เพื่อเปิดโอกาสและทางเลือกแก่เด็กและเยาวชนในการพัฒนาทักษะทางร่างกาย อารมณ์จิตใจและสังคม ใช้กระบวนการกลุ่มสร้างการเปลี่ยนแปลงจากภายใน แล้วทอดพระเนตรวีดิทัศน์ประมวลภาพกิจกรรมค่ายที่สร้างความสนุกสนานและความประทับใจให้แก่สมาชิก เช่นการเรียนว่ายน้ำ กิจกรรมพัฒนา EQ การพัฒนาบุคลิกภาพวัยรุ่น และกิจกรรม Outdoor นอกจากนี้ยังได้รับการถ่ายทอดความรู้และพัฒนาทักษะจากวิทยากรที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน และเป็นไอดอลที่คาดหวังให้เกิดการพัฒนาพฤติกรรมและทักษะ รวมทั้งพัฒนาความสามารถในกิจกรรมสร้างสรรค์ เช่นการแสดง การเต้น การร้องเพลง นำไปต่อยอดในอนาคตได้โดยสมาชิกได้ร่วมกันแสดงความสามารถถวายให้ทอดพระเนตรด้วย จากนั้นทรงฟังการกราบทูลรายงานของผู้แทนสมาชิกในการเข้ามาเป็นสมาชิก To Be Number One และเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้ ซึ่งได้รับการพัฒนาศักยภาพในตนเอง เรียนรู้สิ่งใหม่เพื่อนใหม่จากต่างภูมิภาค จนมาเป็นครอบครัวเดียวกัน คือครอบครัว To Be Number One และได้ร่วมกันกล่าวคำปฏิญาณตนและร้องเพลงรักพ่อไม่มีวันพอเพียง เพลงรักเมื่อพร้อม และเพลงเป็นหนึ่งไม่พึ่งยา ในการนี้พระราชทานพระดำรัสแก่สมาชิก To Be Number One Camp รุ่นที่ 33
พวกเรารัก To Be Number One Camp ของพวกเราก็อยากจะฝากไว้ว่าให้เก็บความทรงจำความรู้สึกและบรรยากาศของการอยู่ร่วมกันในครั้งนี้เอาไว้ ความรักใคร่ผูกพันมิตรภาพที่เหมือนเป็นเพื่อนเหมือนพี่เหมือนน้องจนกลายเป็นครอบครัวเดียวกัน สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่จะทำให้เกิดขึ้นง่ายๆภายใน 5-6 วัน แต่ เมื่อผ่านมา 33 รุ่น ทุกคนยืนยันว่าเป็นเหมือนกันหมด ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี เป็นความรู้สึกที่ดีๆ ที่มีต่อกันในวันนี้ ก็ขอให้เก็บไว้เพื่อวันข้างหน้า จะได้ช่วยกันทำสิ่งที่ดีๆ เพื่อช่วยเหลือผู้อื่น และช่วยพัฒนาสังคมของเราให้ดียิ่งขึ้นต่อไป
ทั้งนี้จากการติดตามสมาชิกที่เคยเข้าร่วมกิจกรรมพบว่ามีความเป็นผู้นำ ทั้งยังพบว่าพี่เลี้ยงพิเศษที่ผ่านกระบวนการเข้าค่าย และสมัครเข้ามาดูแลน้องๆ สามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับทุกคน องคมนตรีมอบรางวัล เนื่องในวันหม่อมงามจิตบุรฉัตรบุคคลสำคัญของโลกครั้งที่ 37 วันนี้ที่หอประชุมกรมประชาสัมพันธ์พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี เป็นประธานมอบรางวัลหม่อมงามจิตบุรฉัตรบุคคลสำคัญของโลกครั้งที่ 37 จัดโดยมูลนิธิอนุสรณ์หม่อมงามจิตบุรฉัตรในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อส่งเสริมคนดีมีคุณธรรมในอาชีพต่างๆทั่วประเทศที่ทำคุณประโยชน์เพื่อสังคมเสียสละในการปฏิบัติภารกิจต่างๆให้มีกำลังใจทำความดีเกิดความภาคภูมิใจในอาชีพและเป็นแบบอย่างนำไปสู่การพัฒนาเยาวชนของชาติร่วมสืบสานเจตนารมณ์ของหม่อมงามจิตบุรฉัตร ในปี 2568 มีบุคคลดีเด่นที่ได้รับการคัดเลือกประเภทต่างๆ รวม 174 คนอาทิ ตำรวจจราจร พนักงานกวาดถนน พนักงานขับรถโดยสารประจำทาง ผู้ปฏิบัติงานด้านการป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัย พลเมืองดี จิตอาสาดีเด่น ผู้ปฏิบัติงานดีเด่น ในเหตุการณ์แผ่นดินไหว ตึกถล่ม กรุงเทพมหานคร หมู่บ้านหัตถกรรมดีเด่น และคนพิการดีเด่นเป็นต้น โอกาสนี้องคมนตรีเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์ของหมู่บ้านหัตถกรรมดีเด่นที่ได้รับรางวัลร้านค้าคนพิการสินค้าเกษตรแปรรูปของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เพื่อช่วยส่งเสริมการตลาดของสินค้าเกษตร หม่อมงามจิตบุรฉัตรในพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเปรมบุรฉัตรได้รับการยกย่องจากองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกในปี 2558 ในฐานะผู้มีผลงานดีเด่นด้านสังคมสงเคราะห์การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์การพัฒนาชุมชนและการศึกษาด้านวัฒนธรรมและยังเป็นคนไทยคนเดียวและคนเอเชียคนแรกที่ได้รับเลือกตั้งให้ดำรงตำแหน่งประธานสภาสตรีระหว่างประเทศสภาสตรีโลกเป็นนักสังคมสงเคราะห์นักพัฒนาสังคมผู้เสียสละเป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลและริเริ่มงานสาธารณกุศลต่างๆอันมีคุณูปการต่อการพัฒนาคนสังคมและประเทศชาติ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะดิฉันกมลวรรณ สุนทรธรรมสวัสดีค่ะ